Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรวยรวย channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญมาฝากนะครับว่าเป็นยังไงนะครับกับข้อมูลนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในณขณะนี้ครับไม่ใช่มาเล่นมายากลนะครับ ทางช่องไม่ได้มาเล่นมายากลครับแต่ว่านะครับ จะมาให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมว่าทางช่องได้รับซื้อเหรียญอะไรมานะครับ เราไปติดตามรับชมนะเกี่ยวกับการซื้อเหรียญครับซื้อเหรียญที่มีความชื่นชอบนะครับในตัวนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ เพื่อนๆหลายคนครับ ถึงแม้ว่าเหรียญจะมีราคาเท่าไหร่ แพงยังไงก็ซื้อนะครับ เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับฟุบอ่านะครับ นี่ก็คือ ครับเรามาดูกันต่อนะครับเพื่อนๆว่าพัสดุที่ทาง เอฟ ซี นะครับส่งมานะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับข้างในนะครับเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาแกะกล่องแกะกล่องนะครับ แกะกล่องกันนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในคลิปคลิปนี้ครับนี่ไม่ใช่เป็นการแสดงนะครับเป็นของจริงนะครับที่มีการซื้อขายมานะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมพร้อมๆกันนะครับว่าทาง เอฟ ซี ส่งอะไรมานะครับ เป็นการชื่นชอบนะครับชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามานะครับก็ฝากติดตามกับทางช่องด้วยนะครับว่าทางช่องนะครับยินดีนะครับที่จะรับซื้อเหรียญนะครับ
ไปดูข้างในกันต่อนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด ห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญ มีอะไรบ้างเนาะนะครับเหรียญที่เดี๋ยวทางช่องจะเอาไปโชว์นะครับว่า เอาไปรีวิวแล้วกันนะครับรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เดี๋ยวขอซูมหน่อยนะครับซูมหน่อย นะครับ ก็มีทั้งหมด อยู่ห้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับดูนะครับเพื่อนๆ เหรียญ เนื้อเกินนั่นเองครับเหรียญเนื้อเกินครับเหรียญแรกนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญเนื้อเกินปีอะไร ปีสี่หกนะครับ เหรียญสองเหรียญที่สอง อ่าเป็นเหรียญ เหรียญเรือนั่นเองครับเหรียญเรือ ปี ห้าหนึ่งครับ ปีห้าหนึ่งหายากนะครับหายากครับที่มีเรือนะครับ หายาก ครับ เหรียญอีกเหรียญนี้ก็คือเหรียญที่ อ่าเนื้อเกินเหมือนกันครับมีเรืออยู่หน่อยนึงนะครับ นะครับ นี่ที่สำคัญนะครับมีตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับตรงพระเศียรนะครับ ไหมครับเพื่อนๆตรงพระเศียรและตรงตรงนี้หน่อยนึงครับ ปีอะไรเนาะนี่ ลืมดูนะครับปีสี่เก้านะครับสี่เก้าส่วนมากปีสี่เก้าจะเป็นเหรียญเหรียญอ่าเหรียญ เหรียญเรือนะครับเหรียญเรือนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ อ่านะครับปีสี่เก้าตรงเลยนะครับ เป็นเหรียญ ที่มีเรือนั่นเองนะครับ อ่าครับ องค์พ่อรอเก้านะครับ นะครับ และเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญที่พิเศษที่สุดนะครับก็คือเหรียญนี้นะครับ เนื้อเกินนะครับ นะครับเห็นไหมครับตรงพระเศียร เหรียญแบบนี้จะมีตำหนิ บล็อกที่ผลิตนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งรุ่น รุ่นเหรียญปีสามเจ็ดนั่นเองนะครับซึ่งทางช่องต้องการมากนะครับต้องการมากนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ก็ได้มาอีกเหรียญหนึ่งครับน่าจะเป็นเหรียญที่สี่นะครับเป็นเหรียญที่สี่แล้วครับ เพื่อนๆลองหาดูนะครับและ ใครมีครับก็สามารถที่จะเข้ามานะครับ ติดตามกับทางช่องได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับว่าท่านมีเหรียญแบบนี้นะครับเฉพาะเหรียญนี้นะครับเฉพาะเหรียญนี้นะครับ เพราะทางช่องกำลังเก็บสะสมเหรียญบล็อกนี้ไว้อยู่นะครับ แต่ราคาเราไปคุยกันอีกทีนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับให้ราคาสูงสุดนะครับเหรียญละ สองพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ ตามสภาพเหรียญครับแล้วก็ไปคุยกันนะครับว่า ท่านจะตกลงราคากับทางช่องได้หรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่อง ก็มีข้อมูลเหรียญนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมที่ได้รับซื้อมานะแกะต่อหน้าท่านเลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ และ ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ขอฝาก กดติดตามกับทางช่องนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับที่สำคัญนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับที่ทางช่องได้ทำคลิปวิดีโอไปนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอจบการรีวิวเหรียญ ชนิดสิบบาทนะครับเหรียญ เนื้อเกินนั่นเองนะครับไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ